สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผม Grit5959chanel ครับ วันนี้ผมมีเพื่อนใหม่คือซันครับ
อุ้ย
อ่ะ ใครจะทำสูตรก่อน อ่ะ โอเค
ก่อน ทำสูตรดีกว่าสูตร ที่
เออทำสูตรก่อนทำสูตรก่อน
ใช่ใช่
แล้วหายไปไหนอะ
เราไปทำสูตรก่อน นี่ ตีลิงสี่ตัว
เองคิด
โอ้ยแล้วไปตีผม
ผมจะไปรู้เหรอ
นะ
ผมตีลิงสี่ตัวอยู่
โอ้รู้แล้ว ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว
ตีลิงสี่ตัวนี่ สาม แล้วตัวสุดท้ายไม่ต้องทำอะไรมากก็นี่
ผมจะยืนรอนะ เพราะผมมีตังค์ไม่พอในการสุ่มผลเอ้ยสุ่มผล
สี่ ผมไปหากอริลลาก่อน
ไป
กอริลลา
ต้องไหนดี
โอ้ยทำไมแถวนี้มันมีคนสู้กันเยอะจริ
อุ้ยใครจะมาเปิดอะเอามาคาราเต้มนุษย์เงือกฮาคิ
ง
มาใคร
แถวนี้มันมีคน
เปิดใครเปิด
ทะเลาะกันเยอะ
ใครเปิดใครเปิดใครเปิดมาดิใครเปิดโอ้ยเอาเหรอเอาเหรอ
โอ้โอ้ยโอ้ย หน้าจอสั่นเลย
ใครใครใคร
โอ้ยซัน
ไอ้คนที่ตีกิดอยู่อะ
ไอ้นี่เหรอไอ้นี่ฆ่า
นี่หรอก
เออไอ้นั่นแหละ
ไปหนึ่ง ไอ้นี่คนอ๋
ผมชินแล้วเนี่ย
อ
<laughs>
ตายแล้วเนี่ยเขากินเปิดทุกแบบนี้ทุกรอบ
ทำสูตรเสร็จยังเนี่ย
เรา
ยางใกล้เสร็จแล้ว
ยังอีกนิดเดียว
อีกแข็งอยู่
เฮ้ยหน้าจอสั่นมากตอนนี้
คุณดูดิหน้าประตูเนี่ย
กอริลลายังไม่เกิดเลย
ผมตี
ใครตีแข็งวะน่ะเออขอบคุณที่ลากแข็งออกมาอยากลองตีอ่ะ
ผม ตีโอ้
ถ้าผมตีผมจะได้แข็งปะเอ้ยผมจะได้ดาบปะถ้า
อย่า
ผมช่วยเอาไหมผมช่วยเอาไหมตีง่ายมากเลยแชงอะ
ผมตีโดยไม่ได้ใช้ภารกิจอ่ะ แล้วมันอยู่ไหนวะผมจะหาจะไม่เจอเลย
แข็ง
โอ้ยหน้าจอก็แหลกเกินเฮ้ยบอสแชง
มัน
ซันมัน
จะตาย
แหลกเพราะใช้ผลแสงนี่แหละ
ได้ไหม
เอาผม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คุณแย่งสูตรผมมา
เออเสียดาย
เราก็ตีกอริลลานี่
เลิก ผลไม่ได้ผลดี
ได้ผลอะไรครับโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ต้องใช้อลังการ
ใช้ผลอะไรโชว์หน่อย
อลังการงานสร้าง ต้องก่อนที่จะดูผลต้องทำใช้ดาบใช้โค้ด V2 คือจะได้
ไอ้นี่เปิดอีกอ่ะ
โอเคมาสุ่มผลละ
สุ่มเลยสุ่มเลย
ไป
โอเค
ทิ้งน้ำ
ได้อีหยังวะ เฮ้ยผลแสง
สุ่มแล้ว ว้าวขอหน่อย
คุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหน
ไอ้
ผมขอ
คนเนี่ยกระโดดอยู่
โอเคเอ้ยจะมีคนแย่งว่ะ
กระโดดอยู่
เลย
มาวิน
โอ้โห
โอ้
แล้วมีคนเยอะซะด้วยนะ
ซันเรามี
มันตามคุณอย่างเดียวเลยอะ
ซันมานี่ซันมานี่เดี๋ยวเราจะทำให้มันงงว่าเราหายไปไหน
ผมขอ
ซัน
มันเข้า
แล้วกิจ
มาตรงนี้โอ้โห
เราก็งงเหมือนกันว่ากิจอยู่ไหน
มันจะ โอ้โหอย่าตามมาอย่าตามมาอย่าตามมาดิ
เข้าไม่ได้ อีซันเข้าไม่ได้ซันเข้าในนี้ไม่ได้
เรารู้
ผมเข้าไม่ได้ยังเร็ว
ซันเราจะให้แล้ว
กัน
ให้ที่อื่นดีกว่าซัน
ออกมา กิด
เออ
ให้พี่โกดสกายไป
เออให้ที่เกาะสกายเจอกันที่เกาะสกาย
โอเคเจอกันที่เกาะสกาย
น้ำอ่ะ
เดี๋ยวเราบินลงไปหาซันเดี๋ยวเราว่ายน้ำไป
<laughs> ว่ายน้ำมาเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเราเป็นเผ่าปลาฉลาม
ไม่ได้
อ๋อ
ขี้เกียจว่ายอ่ะวินไปเลยดีกว่า
บินเร็วกว่าเยอะเลย
ก็มี เกียบตาด้วยบินอ่ะแค่ผลแสงบินอ่ะผลแสงบินโลหนักสอง ผล
อ้าวแล้วอันดับหนึ่งผล
หนึ่ง
ไปเจอกันที่รับไปเจอกันที่นี่นะซันที่เรือ
อะไรอ่ะ โอ้โห มันมีคนมา
ถึงแล้วเนี่ย
โอ้ย
เจอกันที่เรือใช่ไหมเดี๋ยวลงไป กำลังดิ่งกำลังดิ่งพัสสุธา
ผม
ดิ่งพัสสุธาลงทะเล
นี่
มันอาจผมถึงแล้วอาจารย์ได้
เอาซัน
ดีนะ ดีนะมีสกายจัมป์ <laughs> ดีนะมีสกายจัมป์ชีวิตเกือบเปลี่ยนละ
โอเคซันมารับโอเค มาวินอย่าแย่ง
เนี่ย เร็วเร็ว
มาวินจะแย่งทำไมอ่ะเอ้ยกดผิด
อ้าว
กดผิดขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษครับ ขอโทษผมขอโทษ ผมขอโทษ
ไม่ เออนั่นน่ะ เอาลูกไป
เอาเรือเร็วไปเลย
ต้องรออีกกี่ชั่วโมงวะเนี่ย
ให้มาวินสุ่มมาซันขึ้น
สองชุด แล้ว ผลกา ดูผลการผมหย่อนนะ
ได้ผลอะไรบอกก่อน
ได้ผลอะไร
เสียงหมาวินกระตุกมากเลยตอนเนี้ย
ซันใช้ผลอะไร
โอ้ยเสียงผมก็กระตุกแล้ว
ผลดังไม่ใช่ผลดัง
โอเค ซันมีตังค์เท่าไหร่
เออ 27,000
โอ้คุณเสียดายมากเลยนะสัน
เรามีตังค์น้อยมากเราต้องไปฟาร์มตังค์ ที่เกาะมารินฟอร์ดเพราะว่าบอสให้ตังค์เยอะมาก
ให้ตังค์เท่าไหร่
15,000
โอ้เยอะ
เราชอบใช้วิธีเนี้ยจนกว่าจะถึง1 ล้านอะ
เราตีสองทีแล้วก็สุ่มผลได้แล้วนะ
หายไปไหนเนี่ยเกาะมารินฟ่อร์ด
ใช
เออเกาะมารินฟอร์ดมันเลเวลอะไรอะ ลืมถามเลย
130
เออเออผมตีได้แล้วเออผมเคยผ่านเกาะนั้นมาแล้วลืม
ถ้ามีหนวดขาวมาตีหนวดขาวกันไหมแต่มันไม่มีหนวด
ตีสมองเบอร์ เกาะนี้ไม่มีหนวดขาวไม่ใช่เหรอ
กระโดดไปอย่างสุดอลังการ
อ๋อไอตัวนี้ใช่ไหมจำได้ไอบอส
ผมกิด กิด
ฮะ
ถ้าคุณไป ขาวอ่ะมันต้องเลเวล7
เฮ้ยมาไร
โอ้ย
บอสฮะ
ยังไม่ทันรับ quest เลยรอก่อน
ไม่มาดิโอ้เปิดฮาคิสังเกตได้หลบจูบจูบจูบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมจุ๊บแต่มันโดนผม
จูบไม่ทันจูบไม่ทันจูบไม่ทัน
ผมไม่ได้ไงโอเค
เอา เหมือนใครมาเลยเหมือนใครมาเลย โอ้โหไอหมาบินมา
ใครอะ
เฝ้าเรือให้ผมเฝ้าเรือให้
เอ้ยตังยังไม่ถึงเลยอะ
เฝ้าหรือขโมยกันแน่ เฝ้าหรือขโมยกันแน่
เฝ้ามาอยู่
เฝ้าเลย โอเคไปอีกอันนึงดีกว่า ดูไอมา
โดฟ้า เออขอนั่งด้วยดิ ยืนอยู่ตรงเนี้ย ยืนผมเป็นต้นหัว
ยืนสองคนเลยเอาดีไหม
นี่
ใส่
ผมอยู่หลังเรือ
ผมอยาก
ทำไมหมาวินมันกระตุกอย่างนั้นเนี่ย
เอ้า
ดูหมาวินมันกระตุกอ้าวกระโดดทำไมอะ
มาวิน
หมาวิน
โอ้มาวิน
ผมตก ผมใส่แว่น
ดีนะมันตกน้ำ
ผมอยากเท่ผมใส่
คุณเทพเกินไปหรือเปล่าหมาวินผมยังไม่ได้กระบองกอดเอเนลเลย
ไม่
ผม
ดูหมาวินตัวกระตุกดิ ดูหมาวินตัวกระตุกดิ
ใส่
มาวินเรามีปลาเผาปลาฉลาม
โอ๊ยตกทะเล very good
โอ้ยโอ้ยโอ้ยชนโอ้ยชนโอ้ยตกทะเล
โอ๊ยตกทะเล <laughs> ตกทะเล
สั่นผลสั่นสะเทือน
เออรอดละ มาละ
ดูแว่นผมดิดูหน้าผมผมมีแว่น
อย่า อีกแล้วสองคนเลย
ผมเป็นโรคอะไรไม่ได้ชอบตกหลังเรือ
คราวนี้สองคนเลยเหรอ
ไม่มันอยู่หน้าเรือแล้วมันชอบตกอ่ะ ตอนแรกมันไม่ค่อยตก เกาะกิดเอาไว้เออเกาะกิดเอาไว้โอ๊ยตกแล้ว
ผม
<laughs>
ตกตลอด
เฮ้ยพวกเรามาตีไอ้นี่กันไหมเอา
จะตาย
อยู่ก่อนไหน
มารีน
มารินไง
อ๋อใหญ่หรือเล็ก
ใหญ่ เล็กก็เนี่ย
อยู่มาลินใหญ่หรือเล็ก
ก็มีวะ มาเล็ก
มารินฟอร์ดอะที่มันมีบอสที่กิดตีไปแล้วเราไม่ได้อะ
อ๋อ
มันเรียกว่ามารีนเล็ก
เรามารับแล้วผลสัน หายไปไหนโอ้ยชน
เอ้ยหนู ถามเกิดมาถ้าเกิดจะดีมาก
บอสจะไม่เกิดอีกโอ๊ยรอนาน
โอ้ยมันกินนานจะตาย เออไปตีบอสถ้าใครรู้
ต้องไปเกาะอื่นอ่ะซันอยู่ไหน
จีดจีด
เอออยู่เกาะมารินฟอร์ด
โอ้เปลี่ยนเรือดีกว่ามีแต่คนหล่น
จีด เออ
เออควรเปลี่ยนเรือนะ
นั่งหน้าได้ไหมเนี่ยนั่งหน้าสุด
ได้
ไม่ได้ไม่ได้
มีสิทธิ์ยืนด้านหน้าได้ด้วยนะอาบลม
โอ้ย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  นี่ผมจะนั่ง <laughs> กลัวตกเรือ
ไม่ผมเท่สุด เท่สุด
เทสุดในเรื่องการตกเรือ
คุณเด้สุดคุณจะโดนผมเอา
นั่นไง
นั่นไงพูดพีเป็นปุ๊บ
จะไปเกาะไหน
โอ้โห ไปดีกว่า
เออบินเออบินไปเลย
ไปก่อนไหนดีอ่ะ
ได้จะไปเกาะไหนล่ะผมไม่รู้ไง
ก่อนไหนที่มันตีแล้วได้ตังค์เยอะๆเอาก่อนนั้น
ซันเวลเท่าไหร่ซันเวลเท่าไหร่
เออ154
154ตีแบบตีบอลแมงมาไม่ได้อีก
ปากี้ปากี้ปะ
บากี้ก็ได้แต่เรากลัวมันมีผี
มากี้มันได้เงินเท่าไหร่อะ
8,000
50บอสกี้
มาวิน
อะไรโอ้แทบ ขนเลย บินเร็ว ไปแล้ว
โอ้ไม่รับ quest เหรอ
บากี้มันได้เงินกี่บาทนะ
รับ quest นะ บากี้ได้เงิน 8,000
เฮ้ยผมต้องเป็นคนตีนะถ้าผมไม่ตีผมไม่ได้นะ
คุณ
เร็วๆผมรอ
โห มันตีง่ายจะตายก็แค่เปิดฮาคิสังเกต3ที แล้วก็ให้มันตีเรา
ที่ไหนอะผมไม่มีทางที่
แล้ว damage ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โคตรกระจอกเลย
สังเกต
ช่วยต่อย
บากี้ เฮ้ย นึกว่าใครเปิด
ร้าน
นึกว่าหนวดขาวเปิด เฮ้ย อาบน้ำแห้งแล้ว โอเค อาบน้ำหน่อยไหม
ไปนู่นไปนู่นไปนู่นเลย
โอเค เสร็จ ใครได้บ้าง
ผมได้
ได้ผมได้แต่ผมไม่รับ quest ไง
ผมตีประมาณสองตัว
เราว่าอันนี้เป็น EP 1ดีกว่าไหมแล้ว EP 2ค่อยทำ
เออได้
โอเค บาย ท่านผู้ชม